สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองชีวิตในอเมริกาค่ะ วันนี้ปองจะพาเพื่อนๆไปทำน้ำปั่นนะคะ น้ำปั่นเพื่อหน้าท้องแบนราบนะคะเพื่อน น้ำปั่นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะดื่มก่อนนอนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งปองก็พิสูจน์มาแล้วนะคะ ในตอนเช้าปองจะรู้สึกหน้าท้องแบนราบมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ลองสูตรนี้ได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อจะช่วยให้เพื่อนๆประสบผลสำเร็จในการลดน้ำหนักและก็มีหน้าท้องที่แบนราบได้นะคะ งั้นเราไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบหลักในเมนูน้ำปั่นนี้นะคะ นั่นก็คือขิงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ขิงนั้นเป็นสิ่งที่มีส่วนช่วยในการทำให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายสามารถทำงานได้ดีมากขึ้น ส่งผลทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญส่วนที่เป็นไขมันได้เป็นอย่างดีต่อไปเป็นมิ้นท์นะคะ หรือว่าใบสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่มีกลิ่นนะคะ กระตุ้นต่อมน้ำลายของเราและต่อมที่รับเอนไซม์ย่อยอาหารของเรา ซึ่งหมายความว่าเป็นของว่างหลังอาหารเย็นที่สมบูรณ์แบบ เนื่องจากช่วยย่อยอาหารของเรากลิ่นที่คมชัดแต่ผ่อนคลายตามธรรมชาติ มักใช้เป็นยาชีวจิตสำหรับอาการคลื่นไส้และปวดท้องและอาจช่วยในอาการของการหงุดหงิดได้ ต่อไปจะเป็นมะนาวค่ะ มะนาวเต็มไปด้วยวิตามินซีนะคะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระเปลือกมะนาวมีน้ำหอมระเหย มีวิตามินซี แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม โฟเลต และเบต้าแคโรทีน ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน โรคไขข้ออักเสบ ช่วยรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง และขับลมได้ดี อีกทั้งเปลือกมะนาวยังมีเส้นใยสูง ถ้าเลือกกินแต่น้ำก็จะไม่ได้รับไฟเบอร์เข้าสู่ร่างกายด้วยนะจ๊ะ เราจะใช้น้ำมะนาวแค่ครึ่งลูกนะคะ เราจะใช้แตงกวาผลใหญ่นะคะ ครึ่งลูก แตงกวามีน้ำ 95% นะคะ ช่วยล้างพิษในร่างกายของคุณนะคะ ตามธรรมชาติ มีวิตามิน A B และ C สูง และมี ไฟโตนิวเทรียนที่มีฤทธิ์ต่อต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และต้านมะเร็งค่ะ ต่อไปเราจะใช้ขึ้นช่ายนะคะ 2 ก้านเล็กๆนี่นะคะ ขึ้นช่ายเป็นแหล่งที่ดีของสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญนะคะ ขึ้นช่ายช่วยลดการอักเสบ ขึ้นช่ายช่วย ย่อยอาหาร ขึ้นช่ายอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ ขึ้นช่ายมีฤทธิ์เป็นด่าง ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น เป็นหัวข้อนะคะ ส่วนปลีกย่อยเพื่อนๆสามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ปองจะใช้น้ำเชื่อมเมเปิลนะคะ เพราะว่าปองไม่มี น้ำผึ้งนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้ น้ำเย็นก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำแข็งก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาดื่มจะได้เย็นชื่นใจนะคะ ต่อไปปองจะใช้น้ำส้มนะคะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำส้มก็ไม่ต้องใช้นะคะ แต่ว่าการใช้น้ำส้มด้วยก็จะ ทำให้เครื่องดื่มมีรสชาติที่น่าดื่มมากขึ้นนะคะ น้ำปั่นสูตรนี้นะคะ เป็นทั้งสูตรดีท็อกซ์แล้วก็สูตรลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็แตงกวา แล้วก็เซลเลอรี่นะคะ เป็นจำพวก พืชและผลไม้ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ แล้วขิงก็ช่วยในการเผาผลาญสลายไขมันแม้ในยามที่เราหลับอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่ไม่ชอบกากใยนะคะ ก็สามารถใช้กรองได้นะคะ ใช้ตะแกรงมากรองได้นะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับปองชอบทานแบบนี้นะคะ มีกากใยด้วย ลองดูนะคะเพื่อนๆ น้ำปั่นสูตรนี้นะคะ รับรองนะคะ ว่าจะถูกใจนะคะ ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก แล้วก็อยากให้มีหน้าท้องแบนราบนะคะ ขับถ่ายสะดวกนะคะ ในตอนเช้านะคะ ลองสูตรนี้เลยนะคะ รับรองค่ะ ได้ผลค่ะ